บริเวณที่ไม้เนื้อหนาที่สุดก็คือบริเวณข้อนะคะฉะนั้นเราก็เลยจะเน้นเจาะไปที่ข้อใต้ข้อ
อืม อืม
เอาใส่
นะคะเราจะเจาะเฉียงๆนะคะเห็นไหมคะ
เฉียงเฉียง
อืม ให้น้ำมันไหลลงมาได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
และสว่านดูนะคะบ้านใครมีไผ่
ให้น้
สว่านเนี่ยนะคะจะประมาณเท่ากับสายนะคะ
ำ
เรา
นะคะ
อืม
ใช้สายน้ำหยด
อันนี้มันใส่เอ
ใส่น้ำหยด
ใส่น้ำหยด
นี่มันใหญ่
นะคะ
อืม
พอเสร็จแล้วนะคะอันนี้มันเล็กมันจะต้องมีกินเมื่อกี้น้องเขาคว้านนิดหนึ่งเพื่อให้
นิดนึง
เออ
แหย่เข้าไปได้ง่ายขึ้น
เออโอเค
นะคะเนี่ย
เออ
เห็นไหมคะมันไม่ทะลุ
เออ
ถ้าทะลุเข้าไป ถามว่าได้ไหมได้แต่จะมีน้ำอีกส่วนหนึ่งที่เหลือไปค้างในปล้อง
ครับ เออ โอ้มันจะเสียเนาะมัน
ถ้าเราเจาะตรงนี้เกิดทะลุน้ำเสียก็จะออกมาอีก
เออเออเออ
นะคะเนี่ยพออย่างเงี้ยเราก็ใส่สายแล้วก็ผูกเอาไว้ที่ใช้ถุงเพราะว่ามันผูกไว้กันมด
เออ
หรือแมลงและถุงเนี่ยพอใช้ครั้งหนึ่งเราก็ทิ้งเลยนะคะมัน
อืม เออ เออ
น้ำไผ่มีค่า pH อยู่ประมาณ 5.5 คือเป็นค่ะ
ค่า pH
ใช่
ความมีกรดอ่อนๆ
ค่า pH
ฉะนั้นแต่ในเรื่องส่วนใหญ่ก็คือคนที่เป็นนิ่วอะไรเงี้ย
นะคะ
pH 5 ถึง7เลย
มันจะช่วย เรื่องของการสลายนิ่วได้
5.5 ค่ะ
5.5
ค่ะ
ถึง7เลย
ประมาณนี้ค่ะ
ประมาณนี้
ค่ะ
ถ้า pH 7เป็นกลางเลยไหม
ได้ทุกสายพันธุ์เลยค่ะ
อันนี้ค่ะกรดอ่อนๆอันนี้เป็นกรด
เออ กดใช่ใช่
แต่ถ้าอยากให้น้ำเยอะต้องเอาไผ่ที่เป็นไผ่เนื้อหนามัน
อ่อนๆเพราะฉะนั้น มันจะช่วยขับสารพิษเบาหวาน
จะเจาะเข้าไปในเนื้อไผ่ได้ค่อนข้างเยอะ
แล้วก็สลายนิ่วบางคนที่เป็นหินปูนเกาะอะไรพวกนี้นะคะมันจะช่วยแต่
เออ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เขาต้องกินเยอะกินต่างน้ำเลยนะคะ
โอเค ทีนี้เดี๋ยวขอถามว่า
ไปลองได้นะคะ
สมมติเราจอดจุดหนึ่งอะหนึ่งจุดเนาะต่อลำเนี่ย
ไม่มีค่ะของเรา
นี่
เออมันเราจะได้น้ำไผ่ประมาณเท่าไหร่
ส่ง
นึกว่าจะไม่มีใครถาม
ถ้าเป็นพวกกรดยูริกก็ไม่มีนะคะ
เออ
ดูนะคะ
เพราะเราส่งตรวจอันเนี้ยเรากลัวว่า
เออ
เจาะเนี่ยนะคะไผ่เป็นระบบรากรวม
เฮ้ยมันมาจากไผ่เหมือนหน่อไม้มีกรดยูริกอะไรเงี้ยอันนี้ก็ไม่มี
โอ้
ทุกลำเนี่ยรากไผ่เนี่ย
ค่ะ
มารวมอยู่ที่นี่
พอเราเจาะจุดนี้ทุกลำก็จะมาลงที่นี่
อ๋อนะคะ
เออไม่จำเป็นต้องมาเจาะข้อที่
ใช
ไม่
่
สามเนาะ
แต่ทีเนี้ย
โอเค
เป็นระบบรากรวมค่ะ
เออ
เราจะไม่เจาะอย่างนี้เพราะมันหนักเราจะเจาะให้มันอยู่กับพื้นเพื่อให้
มันไล่
เออ
มันวางที่พื้น
อืมไปถึงให้ถุงพลาสติกวางที่พื้นเนี่ย
ไล่ขึ้นไปข้างบนเลย
ใช่ค่ะมันหนัก
เนาะ
ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงนะคะหญ้าก็ใช้วิธีการตัดเองแล้วก็มาสังเกตนะคะมันก็จะมีบางส่วนที่รกก็คือเราปล่อยตามธรรมชาติเลยจริงๆแล้วหญ้าถามว่ามีประโยชน์ไหมมันก็มีประโยชน์ในเรื่องของการคลุมดินนะคะตรงไหนที่เรายังทำไม่ทันเนี่ยเราก็ปล่อยให้หญ้ามันคลุมเอาไว้มันก็จะช่วยเก็บความชื้นได้นะคะ
ไม่เจาะทะลุอ่ะแบงค์
เนี่ยค่ะดูนะคะมา
เออเจาะ
เนี่ยนะคะเนี่ย
เนี่ยระบาง
ไม้
เออ
อันเนี้ยนะจะอยู่ประมาณนี้
ประมาณนี้
นะคะเจาะประมาณนี้
เจาะเข้าไปแค่ในเนื้อเฉยๆนะคะเขาจะเป็นระบบ
แค่นี้ในนี้เท่านั้นเอง
ครับ
การคลายน้ำของไผ่อันนี้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเลยค่ะ
อ่ะลองเจาะ ทีนี้พอเราเจาะปุ๊บเรากลัวจะทะลุเราก็จะใช้ข้างใต้
หนักมาก
นะคะ
พอ
บริเวณที่ไม้เนื้อหนาที่สุดก็คือบริเวณข้อนะคะฉะนั้นเราก็เลยจะเน้นเจาะไปที่ข้อใต้ข้อ
อืม อืม
เอาใส่
นะคะเราจะเจาะเฉียงๆนะคะเห็นไหมคะ
อืม
อ่า
ให้น้ำมันไหลลงมาได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
และสว่านดูนะคะ
น้ำ
บ้านใครมีไผ่ สว่านเนี่ยนะคะ จะประมาณเท่ากับสายนะคะ
เรา
นะคะ
อืม
ใช้เนี่ยเราใช้สายน้ำหยด
สายน้ำหยดนะคะ
ใส่น้ำหยดอืม
พอเสร็จแล้วนะคะ อันนี้มันเล็กมันจะต้องมีกินเมื่อกี้น้องเขาคว้านนิดหนึ่งเพื่อให้แหย่เข้าไปได้ง่ายขึ้น
เออ เออโอเค
นะคะ เนี่ย
เออ
เห็นไหมคะมันไม่ทะลุ
เออ
ถ้าทะลุเข้าไป ถามว่าได้ไหมได้แต่จะมีน้ำอีกส่วนหนึ่งที่เหลือไปค้างในปล้อง
ครับ เออ โอ้มันจะเสียเนาะมัน
ถ้าเราเจาะตรงนี้เกิดทะลุน้ำเสียก็จะออกมาอีก
เออเออเออ
นะคะเนี่ยพออย่างเงี้ยเราก็ใส่สายแล้วก็ผูกเอาไว้ ที่ใช้ถุงเพราะว่ามันผูกไว้กันมด
เออ
หรือแมลง
อืม
และถุงเนี้ยพอใช้ครั้งหนึ่งเราก็ทิ้งเลยนะคะ
อืม อืม
มัน น้ำไผ่มีค่า pH อยู่ประมาณ 5.5 คือเป็นค่ะ
ค่า pH
ใช่
ความมีกรดอ่อนๆ
ค่า
ฉะนั้นแต่ในเรื่องส่วนใหญ่ก็คือคนที่เป็นนิ่วอะไรเงี้ยมันจะช่วย
pH pH 5 ถึง7เลย
เรื่องของการสลายนิ่วได้
5.5 ค่ะ
5.5
ค่ะ
ถึง7เลย
ประมาณนี้ค่ะ
ประมาณนี้
ค่ะ
ค่า pH 7เป็นกลางใช่ไหม
ได้ทุกสายพันธุ์เลยค่ะ
อันนี้ค่ะกรดอ่อนๆอันนี้เป็นกรด
เออ ใช่
แต่ถ้าอยากให้น้ำเยอะต้องเอาไผ่ที่เป็นไผ่เนื้อหนา
อ่อนๆเพราะฉะนั้นมันจะช่วยขับสารพิษเบาหวาน
มันจะเจาะเข้าไปในเนื้อไผ่ได้ค่อนข้างเยอะ
แล้วก็สลายนิ่ว บางคนที่เป็นหินปูนเกาะอะไรพวกนี้นะคะ
เออ
มันจะช่วยแต่เขาต้องกินเยอะกินต่างน้ำเลยนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวขอถามว่า
ไปลองได้นะคะ
สมมติเราจอดจุดหนึ่งอะหนึ่งจุดเนาะต่อลำเนี่ย
ไม่มีค่ะของเรา
นี่
เออเราจะได้น้ำไผ่ประมาณเท่าไหร่
ส่ง
นึกว่าจะไม่มีใครถาม
ถ้าเป็นพวกกรดยูริกก็ไม่มีนะคะ
เออ
ดูนะคะ
เพราะเราส่งตรวจอันเนี้ยเรากลัวว่าเฮ้ย
เออ
เจาะเนี่ยนะคะ
มันมาจากไผ่เหมือนหน่อไม้ไหมมีกรดยูริกอะไรเงี้ยอันนี้ก็
ไผ่เป็นระบบรากรวม
โอ้
ไม่มีค่ะ
ทุกลำเนี่ยรากไผ่เนี่ยพอเราเจาะจุดนี้ทุกลำก็จะมาลง
มารวมอยู่ที่นี่
อ๋
ที่นี่
เออไม่จำเป็นต้องมาเจาะ
อนะคะ
ใช
ข้อที่
ไม่
่
3เนาะ
แต่
เป็น
โอเค
ทีเนี้ย
ระบบรากรวมค่ะ
เออ
เราจะไม่เจาะอย่างนี้เพราะมันหนักเราจะเจาะให้มันอยู่กับพื้นเพื่อให้มันวางที่พื้น
เออ อืมไปถึงให้ถุงพลาสติกวางที่พื้นเนี่ยเนาะ
ใช่ค่ะมันหนัก
ลำนี้ก็จะเอาไปออกตรงนู้นด้วย
ทีนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทุกลำจะออกมาที่นี่ระบบรากรวม แต่ทีนี้มันมีเวลา
ไม่หมายถึงทั้งกอเลยใช่ไหม
ที่หนึ่งที่ถึงสองที่ประมาณนั้นพอค่ะ
ใช่ ยิ่งกอใหญ่น้ำก็เยอะ
ใช่ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งถ้าเราเจาะ รูเดียว มันให้เวลาสมมุติว่าเที่ยงคืนถึงกี่ชั่วโมงอ่ะ มันก็จะหยดติ่งติ่งมัน
อืม
ถ้าเรากลัวมันเวลามันแค่นี้เรากลัวน้ำออกไม่ทันเราก็เจาะลำอื่นด้วย
ก็เจาะหลาย
ให้มันอยู่ในถุงเนี้ย
อืม
มันมีแผลตรงไหนน้ำก็จะออกทางนั้น
แต่ว่า เอาสายยางมาใส่นี่
ๆใช่ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
เออ
ที่มันอยู่ใกล้ๆ
เพราะ
เออโอ
กันก็ใส่
เวลาเดี๋ยวมัน6
เคโอเค
โมงปุ๊บเนี่ยมันหยุดแล้วมันก็จะมียางมาสมานแผล
ที่ทำมาเนี่ยหมายถึงจากเที่ยงคืนถึงเช้าเนี่ยเราได้น้ำไผ่ประมาณเท่าไหร่
ถ้าหากว่าหน้าแล้งเนี่ยต้องให้น้ำ2 วันถึงจะให้น้ำเราถุงหนึ่งแบงค์เจาะได้เท่าไหร่นะ
อ๋อต้องให้น้ำไผ่ด้วย
คือขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ค่ะ ถ้าเกิดว่า
แต่ถ้าหน้าฝนนะได้ถึง5 ลิตร
บริเวณพื้นที่เขาสมบูรณ์
โอ
ก็ไม่ต้อง
้
แต่
ให้
มันกอหนึ่งมัน20 ลำอ่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วคือถ้ามันแล้งน่ะไผ่เขาก็จะ save ตัวเองเขาก็จะไม่
สรุปแล้วได้ขี้หมูขี้หมาได้ประมาณไม่ต่ำกว่า2 ลิตรเนาะท่านเนาะประมาณ
ใช่ค่ะ
คายน้ำเพราะ
2 ลิตรเนาะ
แต่ถ้าเป็นไผ่เล็กๆเราอาจจะไม่เจาะอย่างนี้นะ
ว่าเขาต้องไว้ดูแลตัวเองก่อน
เออ
คะ เราโน้มกิ่งแล้วก็ตัดปากฉลามแล้วเอาถุงผูกที่ปลายเลย ให้
เออ
มันก็จะหยดลงมา
มีแผลตรงไหนน้ำก็จะออกตรงนั้น อย่างกลางคืนเราเข้าป่าเราก็มีน้ำไผ่เนี่ยเรากิน มันกองด้วยเส้นใยธรรมชาติน่ะ มันดีขนาดไหน
ทีนี้น้ำไผ่ที่เรามาเราสามารถดื่มได้เลยหรือ
ดื่มได้เลยค่ะ
ดื่มได้เลย
ไม่ต้องผ่านกระบวนการ
แต่ของเราเนี่ย
ไม่ต้องค่ะ
อะไรใช่ไหม
อันนี้เรามากอง
แต่เราจะกรองนิดนึงกัน
นี่เรา
เออ
ฝุ่นกันอะไรออง
มากองอีกครั้งเผื่อมันมีผงจากอันนี้ออกมาเราก็มากองหน่อย
เออ เออโอเคโอเคโอเค
แต่ข้อเสียของเขาคือมันค่า pH อยู่ที่ 5.5 ต้องแช่เย็น ถ้าไม่แช่เย็น
เขาเหมือนน้ำผลไม้ค่ะ
ถ้าไม่แช่เย็นเราจะเสีย
อ๋อหวานไหมคะ
ถ้าเราเจาะไว้นะอยู่ประมาณ6 ถึง 10 ชั่วโมงมันจะเสียถ้าเราไม่
ไม่มีรสชาติจะเสีย
เหรอคะ
แช่เย็นแต่ถ้า
ค่ะ
แต่ประโยชน์เยอะเหรอคะ
เราแช่เย็นปุ๊บนะอยู่ในตู้เย็นเนี่ยได้ประมาณ10
อ๋อ
ถึง 15 วัน แต่ถ้าเกิดว่าเข้าช่องฟรีซนะคะ ก็อยู่ได้เป็นเดือน
อร่อยไหมคะผอ
แต่ของเราก็ยังมีการพัฒนาอีกเราใช้
อร่อย
มันน้ำธรรมชาติ
กระบวนการนึ่ง
น้ำ
น้ำ
แรงดัน
ธรรมชาติ
น้ำฝนอะไรอย่างเงี้
สามารถตั้งในอุณหภูมิ
เหรอคะอ๋อ
ยค่ะ
ปกติไม่เสีย
เป็นน้ำธรรมชาติ
ค่ะ
แต่ต้องใช้ขวดแก้วแล้วก็นึ่งแรงดัน
ค่ะ เดี๋ยวจะให้ไปดูค่ะว่าเป็นแบบไหนนะคะ
อันนี้กองยากระทรวงสาธารณสุขที่ช่วยพัฒนา
ค่ะ เดี๋ยวเรามาด้านโน้นเลยค่ะ
ถ้าเราเอาไป
จ้ะ
ก็ยังเอาโตได้ค่ะ
ทุกไผ่เลยค่ะ
พันถ้าเป็นใช่ค่ะถ้าเป็นไผ่ลวกเราก็
ยิ่งลำใหญ่ไม้เนื้อหนาๆนะคะยิ่งดีจะยิ่งให้น้ำได้ดี
ถ้าเป็นไผ่ลวกเล็กๆเราก็ตัดปากฉลามแล้วก็ห้อย
อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนนะคะ สามารถอุดหนุนได้เลยนะคะ
นี่ไง
ช่วยบำรุงเลือดได้ดี
ถือถ่ายรูปหน่อยค่ะนี่ค่ะ
นายกคะถือถ่ายรูปหน่อยค่ะ
สองขวด
ดูว่าบรรจุภัณฑ์ของเราน่ารักไหมคะ
อะไรนะครับ
น่ารักไหม
น่ารักมาก
อ๋อ อันนี้คือตัวนี้ใช่ไหมคะ
น้ำไผ่สองขวด
ใช่
ใช่ค่ะสองขวดค่ะ
เมื่อกี้นี้ค่ะใช่ค่ะ
อุ้ยผลิตภัณฑ์แพ็กเกจสวยมากเลยค่ะ
บอกว่า เปลี่ยนจากถุงเอาวิทยากรใส่ไปได้ไหม
เรียกก่อนตัวใหญ่ไหมคะ
อันนี้มันจุกอ่ะ มันจุกมันแน่นในอก
มันจุก เน้นๆมันตกน้ำตายเลย ครับ อะไรดีกว่าซื้อเราเชื่อคอยเลย
ดี ดีกว่าซื้อเหล้า
เออ
น้ำไผ่พี่น้ำ
นะคะพวกนี้เป็นอย่างนี้เห็ดนะคะเห็ดหูหนูเราทำอบแห้งเวลาไปใช้ก็แค่ใช้แค่ดอกสองดอกแช่ข้ามคืนเท่านั้นเองของเราจะมีเพาะไว้ทั้งหมดเลยนะคะ
เราซื้อไปฟังเลยครับเดี๋ยวชอบโดนเหล้า
ใช่ นายกคะ3 ถุง 100ไปเลยค่ะนะคะ3 ถุง 100ไปเลย ซื้อไปฝากเขาเราให้เราด้วยไหมคะเนี่ย
โคกหนองนา
สามารถเข้าด้านในได้